สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะสุดแกร่งจากค่าย Isuzu รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอ นั่นก็คือ Isuzu D-Mix รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า สีเทาเมทัลลิกสุดเท่ที่บอกเลยว่าคราวนี้ Isuzu จัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับกว่าเดิม เหมาะทั้งใช้งานในชีวิตประจำวันและงานบรรทุกหนักอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Isuzu D-Mix ใหม่มาพร้อมรูปลักษณ์ที่บึกบึนและล้ำสมัยมากขึ้น ตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคมกว่าเดิม ฝากระโปรงหน้ายกสูงพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ทรงหกเหลี่ยมที่มีแถบโครเมียมผสมวัสดุสีดำด้าน ทำให้ภาพรวมดูดุดันและทรงพลังมากขึ้น ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวพร้อมระบบ Daytime Running Light เพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามในทุกช่วงเวลา ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ติดตั้งในกรอบกันชนสีดำเพิ่มมิติความสปอร์ต ส่วนด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เน้นความแข็งแรง พร้อมโป่งล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ที่ช่วยเสริมความเท่ได้อย่างลงตัว กระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว มือจับประตูและกระจกขอบประตูตกแต่งด้วยสีดำด้านเพิ่มความดุดันสไตล์ออฟโรด ด้านท้ายของรถก็ดีไซน์ใหม่เช่นกันครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature Light รูปตัว ยู ที่ช่วยให้รถดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น ฝากระบะท้ายเปิดเบาและปิดนุ่มพร้อมโลโก้ Isuzu D-Mix ตัวใหญ่ตรงกลางดูโดดเด่นสะดุดตา และกันชนหลังแบบสปอร์ตที่ออกแบบมาให้รองรับงานบรรทุกได้เต็มประสิทธิภาพ มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างครับ Isuzu D-Mix สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตและอีโคให้เลือกตามสถานการณ์การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าดีเยี่ยม เร่งแซงมั่นใจและมีแรงดึงต่อเนื่อง ขณะเดียวกันยังคงเน้นความประหยัดน้ำมันตามสไตล์ Isuzu ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกระหนกคู่ พร้อมคอยล์สปริงและด้านหลังแบบแหนบซ้อนเพิ่มความนุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแกร่งสำหรับการบรรทุกหนัก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อใหม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ระหว่าง สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ด้วยสวิตช์หมุนไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันหรือทางลุยน้ำ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี ก็ถูกติดตั้งมาอย่างครบครันพร้อมระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ส่วนภายในห้องโดยสารก็เรียกได้ว่าหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยเกินคาดสำหรับรถกระบะ รุ่นนี้ใช้โทนสีดำเข้มตัดด้วยสีเงินเมทัลลิก เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ทรงสปอร์ตปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้าน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบโทรศัพท์แบบแฮนด์ฟรีหน้าจอแสดงผลกลางแบบดิจิทัลขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Isuzu Premium Sound ที่ให้เสียงชัดใสทั่วห้องโดยสาร ช่องเก็บของรอบห้องโดยสารมีให้ใช้งานหลากหลาย ทั้งช่องวางแก้วน้ำช่องเก็บของข้างประตูและกล่องเก็บของใต้เบาะหลังแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสบายในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่ม Push Start และกุญแจอัจฉริยะ Smart Entry ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกมากขึ้น ด้านความปลอดภัย Isuzu D-Mix จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning ระบบเบรกอัตโนมัติ Autonomous Emergency Braking ระบบเตือนรถออกนอกเลน Lane Departure Warning และระบบตรวจจับมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับและผู้โดยสารอย่างสูงสุด ส่วนราคาจำหน่ายของ Isuzu D-Mix สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นขับ สอง และอาจสูงสุดถึงประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นขับ สี่ ตัวท็อป ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา โดยรวมแล้ว Isuzu D-Mix ใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ทรงพลังความประหยัดความปลอดภัย และความสะดวกสบายในห้องโดยสารเรียกได้ว่าเหมาะกับทั้งคนที่ต้องการรถใช้งานจริงจัง และคนที่อยากได้รถเท่ๆสำหรับใช้งานในเมืองก็ลงตัวสุดๆ ใครที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ที่ให้ทั้งความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม Isuzu
D-Mix สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ